สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน PC นะครับ วันนี้จะพามาดูอาชีพ Rebel กับสกิลในตำนานของเขาครับ Round Trip แต่ว่าอย่างแรกที่อยากจะพูดถึงก่อนเลย คือมันใกล้จะเข้าเซิร์ฟไทยแล้วจริงๆเหรอครับ คือประมาณช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งใน live stream เจทั้ง inbox เจมีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะเลยครับเรื่อง Rebel ว่าแบบจะเข้าแล้วจริงเหรอ ได้ยินข่าวมา หรือว่าแบบเล่นแบบไหนยังไงดี ก็ถ้าเกิดถามความเห็นส่วนตัวเจนะครับ เจว่าน่าจะยังไม่เข้านะ เพราะว่าถ้าอิงจาก IRO เนี่ย Rebel มา patch 15.1 นะครับ ของเรายังเป็น 14.2 อยู่เลย หรือว่าถ้าดูจากเซิร์ฟอินโดนะครับ ก็เซิร์ฟอินโดเนี่ยคือเขาเพิ่งเปิดก่อนหน้าเราไปไม่นาน แล้วก็เป็น Gravity มาเปิดเองเหมือนกัน แล้วพวกไทม์ไลน์หรือว่าของ cast ต่างๆ จากที่ผ่านๆมาเนี่ยก็มีคล้ายกัน มีตรงกันค่อนข้างบ่อย ก็เหมือนแบบพอจะอ้างอิงคร่าวๆได้ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟอินโดเขาจะอัปเดตประมาณนี้ครับ มาถึงก็เริ่มจาก Guild War ก่อน อันนี้เรามีแล้ว เสร็จแล้วก็เป็นดัน 14.3 นะครับ ไม่รู้ทำไม 14.3 มาก่อน 14.2 ด้วย แล้วก็มาต่อด้วยดัน 14.2 ที่เหลืออยู่ แล้วก็ Advanced o g a r d h e m แล้วก็ 15.1 มาควบกับ 15.2 คือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเซิร์ฟเขาไม่มีพูดถึงตัว Rebel เลยนะครับ ไม่รู้ว่ายังไม่เข้าหรือว่าเข้ามาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดวันแรก แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสรุปว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าเซิร์ฟเราเองเนี่ยมันก็มีแบบการข้าม patch ไปข้าม patch มา แต่สำหรับใครที่กะจะรอเล่นก็มาเตรียมตัวกันเท่าที่เตรียมได้ตอนนี้ก่อนละกันครับ โดยพอพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวนะครับ จะบอกว่ามันมีประเด็นนี้ขึ้นมาในกลุ่ม Facebook ครับ ก็คือเขาบอกว่าเนี่ยราคาปืน Wasteland นะ แพงขึ้นมากเลย แถมร้านยังตั้งชื่อประมาณว่า Rebel เข้าอาทิตย์หน้าด้วย ก็จะเข้าจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบ แต่อยากจะบอกว่าปืนนี้เนี่ยมันใช้กับสกิล Round Trip ไม่ได้นะครับ Round Trip มันจะต้องใช้กับปืน Gatling หรือว่าปืนกลเท่านั้น คือถ้าเกิดซื้ออันนี้มาก็เหมือนใช้ได้แค่ช่วง 70-99 ปืนนี้ใส่ได้ตอนเลเวล 70 ด้วยนะครับ เหมือนแบบได้ใช้แค่แป๊บเดียวเลยครับ แล้วยิ่ง Gunslinger มันไม่ต้องเปลี่ยน high class ด้วยนะครับ ระยะเวลาที่ว่าเนี่ยก็ยิ่งสั้นลงไปอีก ดังนั้นส่วนตัวเจว่าใช้ปืนอะไรไปก่อนก็ได้ครับ เพราะมันเป็นแบบช่วงสั้นๆจริงๆ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีงบเยอะๆก็จัดไปก็ได้ครับ โอเค ทีนี้นอกเรื่องมาซะยาวมาเข้าสู่ตัวอาชีพจริงๆกันละครับ ก็สายนี้นะครับตั้งตามชื่อสกิลมันเลยครับ Round Trip เพราะว่าหลักๆเนี่ยคือเราแทบจะใช้สกิลนี้อยู่สกิลเดียวเลยครับ แบบเดินไถมอนไปเรื่อยๆ โดยข้อดีของตัวสกิลเราน่าจะเห็นกันจากในจอแล้ว ก็คือวงสกิลมันจะกว้างมากครับ รอบตัวด้วย แถมไม่มีหลอดไล่ส่วนข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับ ก็คือตอนหลังๆเนี่ยมันจะค่อนข้างแอบดัน damage ยากอยู่ครับ คือตอนเริ่มมาตอนเลเวล100เนี่ยถือว่า damage จัดอยู่ครับ แต่พอไปไกลๆมันจะไม่ได้แรงดีดขึ้นมาแบบ Arrow Storm นี้นะครับ ก็คือตอนหลังๆเนี่ยสมมติว่าของทั่วไปอาจจะต้องแบบ2ที3ทีมอนถึงตาย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงแบบแบ็กมาจูปิลอส quest อีเดน100ถึง120เนี่ยครับถือว่าโหดมาก แล้วก็ถ้าเกิดกะจะเอาอาชีพนี้มาฟาร์มเงินนะครับ จริงๆก็สามารถฟาร์มได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้สะดวกมากเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดเราสังเกตจากในจอเวลามอนมาโดนสกิลเนี่ยมันจะกระจายใช่ไหมครับ ก็คือแอบเก็บขยะลำบากนิดนึง แล้วก็ด้วยความที่เราไม่มี strength แถมยังต้องพกตัวกระสุนปืนอีกเนี่ย ก็เหมือนต้องคอยโอนขยะเรื่อยๆด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆส่วนสำหรับใครที่เพิ่งมาสนใจอาชีพนี้อยู่ จริงๆในช่องเจเคยมีทำไกด์ของ Gunslinger ไว้ ก็ลองดูตัวนั้นก่อนก็ได้ครับ อันนั้นมันจะเป็นอาชีพก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็น Rebel ก็ถ้าเกิดในคลิปนั้นเนี่ยเจจะอธิบายช่วง 1-99 ละเอียดกว่าคลิปนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดส่วนอื่นกันต่อครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากรายละเอียดของตัวสกิลก่อนแล้วกันนะครับ สกิล Round Trip เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5เลเวลครับ แล้วยิ่งอัพเลเวลเยอะขึ้น damage จะมากขึ้น วงกว้างขึ้น cooldown ลดลง ก็แน่นอนว่าต้องอัพเต็ม 5 อยู่แล้วครับ โดยที่ตัวสกิลเองจากที่เราได้เห็นกันไปแล้ว มันจะมีการผลักมอนออกไปด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมติผลักมอนไปชนกำแพงนะครับ ตัวมอนเนี่ยก็จะโดน damage มากขึ้น แต่ว่าตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้สนใจกันอยู่แล้วครับ ก็คือเน้น damage hit แรกเนี่ยครับให้มอนตายไปเลย แล้วก็ตามที่บอกไปนะครับว่าการจะใช้สกิลนี้เนี่ยต้องใช้ปืนประเภท Gatling หรือว่าปืนกลนะครับ สุดท้ายนะครับมีอีกอย่างหนึ่งก็คือสกิลนี้เนี่ยมันเคยโดนปรับ balance มาด้วยครับ คือถ้าเกิดเป็นยุคแรกๆนะครับเวลาจะใช้สกิลนี้เนี่ยต้องเรียกตัวเหรียญออกมาก่อนด้วยใช้ 1 เหรียญอารมณ์ถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยก็เหมือนกับตัวเรียกลูกบอลของ Monk ออกมาอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงหลังปรับ balance มาแล้วเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้เลยครับไม่ต้องใช้เหรียญด้วย ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าเดี๋ยวเข้าไทยเนี่ยจะเป็นแบบไหนมา แต่ว่าต่อให้ต้องใช้เหรียญจริงก็ไม่ได้เป็นปัญหามากครับเพราะว่าตัว Rebel เนี่ยมันจะมีสกิลเรียกเหรียญออกมาทีเดียว5เหรียญเลยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวมา test ตัว damage ให้ดูนะครับ ก็ตามที่บอกไปใช่ไหมครับว่าสมัยเราได้สกิลนี้มาแรกๆเนี่ยมันจะแรงมากเลยครับ ก็ตัวที่ใช้ test นะครับตอนนี้เนี่ยเลเวล100 เองครับ แล้วก็status ประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวเป็นตัวเปล่าโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับช่อง costume ไม่มีใส่อะไร แล้วก็ตัวช่อง General นะครับใส่แต่อาวุธอย่างเดียว หมวกอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับ damage นะครับ จะเป็นตัวหมวก CVB ครับดูดเลือด นี่นะ จะเป็นดูดเลือดดูด SP นะครับ ก็ damage แค่นี้ครับพอแล้วสำหรับการ one hit magma นะ เดี๋ยวไปลอง test ให้ดู ไอตัวปืนอันนี้ก็เป็นปืนทั่วไปเลยนะครับ ซื้อจากร้านค้าในพอนเทล่าได้เลย มันจะเป็นตู้ขายปืนครับ เดี๋ยวพาไปดู แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยเราหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปเลยนะครับ ชั้น 2 นี่นะครับเลเวล100เดี๋ยววิ่งหามอนแป๊บหนึ่ง อันนี้คนเยอะนะ เนี่ยครับ เนี่ยครับก็ Nightmare นะครับที่เราตายเนาะ ใช้ธนู silver ด้วยไม่ใช่ธนูผู้ผิดใช้กระสุน silver ด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ หาแบบเยอะๆ ไม่ได้เลยแฮกคนเยอะ ก็เนี่ยนะครับ เนี่ยครับตายแล้วของแค่นี้เอง ก็คือถ้าเกิดสมมติใครกล่าวมาตามที่บอกครับ แค่แบบจูปิลอสแมกมาอะไรเงี้ยครับ one hit kill ง่ายมากเลยนะ นะครับ เราก็เดินไถไป แต่ว่าก็อย่างที่บอกเลยเนาะ มันจะเก็บขยะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าขยะมันจะแบบกระจายกระจายหน่อย แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเก็บไม่ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวหลบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปชนของเขา อีกสักวงสองวงแล้วกัน อันนี้ครับวงใหญ่ก็ได้เหมือนกัน ตายหมด ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เนี่ยจะเป็นตู้ขายปืนที่บอกไปตะกี้นะครับ ก็คือปืนที่ใช้ตะกี้เนี่ยซื้อจากตู้พวกนี้เหมือนกัน แล้วก็เป็นแบบเดิมๆด้วยนะครับ ยังไม่ได้ตีบวกเลย เดี๋ยวพาไปดูแบบไวๆนะครับ อันนี้จะเป็นกระสุนปืนครับ ก็เพิ่มมาเยอะเลย อาจจะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็อีก2ตู้จะเป็นพวกปืนทั้งหลายครับ เนี่ยครับไล่มา นี่นะครับ โดยที่ตู้ตัวนี้เนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าพอ Rebel เข้าไทยเนี่ยมันจะมาด้วยเลยหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่มาเนี่ยก็ค่อนข้างหยาบนิดนึงครับ ก็คือเราต้องไปใช้ปืนที่ drop จากมอนแทน damage มันก็จะไม่แรงเท่านะครับ อย่างของตู้นี้นะครับ มันจะมีนิยมใช้กันอยู่ 2 ปืนครับ ก็คือจะเป็นปืน Probation กับปืน Tempest ก็ทั้ง 2 ตัวนะครับ ค่า attack สูงทั้งคู่ แล้วก็มีเพิ่ม damage แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่ จะต่างกันหน่อยตรงที่ Probation เนี่ยใส่ได้ตั้งแต่เวล100นะครับ แล้วก็มีช่องใส่การ์ด1ช่อง ส่วน Tempest เนี่ยบวกอะไรเยอะกว่า แต่ว่าใส่ได้ตอน 140 นะครับ ซึ่งอย่างเซิร์ฟไทยเราถ้าเกิดผ่านไปนานๆจนถึง patch 16.2 นะครับ ก็จะมีการ์ดตัวนี้เข้ามาด้วยครับ มันก็จะเป็นแบบใส่ส่วนอาวุธ แล้วก็เพิ่ม damage ตัว Round Trip ของเราเนี่ยได้มากกว่า Archer Skeleton นะครับ แต่ว่าตอนที่ยังไม่เข้าเนี่ยก็คือใส่ Archer Skeleton กันได้ปกติเลยครับ แล้วก็เหมือนเจจะลืมพูดถึงของสวมใส่ชิ้นอื่น นอกจากส่วนอาวุธไปใช่ไหมครับ ก็จะบอกว่าสามารถใส่ทั่วๆไปเหมือนสายสกิลหมู่ตัวอื่นได้เลยครับ เช่นแบบพวกของดูด HP ดูด SP ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นแบบ Light Word Rune Hairband หรือว่าพวก Set Shadow นะครับ รวมถึงพวกของเพิ่มค่า attack ยอดนิยม ก็สามารถเอามาใส่ได้เหมือนกัน ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการอัพ status ก็ status ของสายเราเนี่ยมันจะแนวเดียวกับพวกสายล่าสกิลหรือว่าสายสกิลหมู่เลยครับ ก็คืออย่างแรกนะครับ ก็แน่นอนต้องอัพค่า Dex ก่อน เอาไว้เพิ่ม damage ให้เรา one hit kill มอนได้ เสร็จแล้วนะครับ ค่า Vit กับค่า Int เนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกัน Vit กันตาย Int ช่วยในเรื่องของ SP ส่วน Strength นะครับก็มีไว้บ้างก็ได้เหมือนกัน ช่วยให้เราแบกน้ำหนักได้มากขึ้น ส่วน Luck นะครับสำหรับคนที่เลเวลสูงๆเนี่ยมันจะใช้เป็น damage รองได้ครับ อัพในกรณีที่แบบค่า Dex เราสูงแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายค่า AGI สำหรับสายนี้เนี่ยจริงๆไม่ต้องใช้นะครับ แต่ว่าเราจะมีไว้บ้างก็ได้ครับ จะได้เก็บเลเวลช่วง 1-99 ได้ง่ายขึ้น คือเหมือนตัวสกิล Round Trip เนี่ยมันจะมีติด delay 1วิด้วยนะครับ ดังนั้นต่อให้ค่า Attack Speed เราสูงมาก ตัวสกิลก็ไม่ได้เร็วขึ้นเท่าไหร่ครับ ยกเว้นแต่ว่าเราจะมีของตัด delay เยอะๆ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของสกิล ก็เดี๋ยวนี้ขอพูดถึงเฉพาะสกิลที่มันจำเป็นจริงๆสำหรับสายเราพอละกันนะครับ ก็สกิลแรกนะครับสกิลโยนเหรียญ อันนี้ต้องอัพให้เต็ม 5 เลยครับ เพราะว่าตามที่บอกไปเดี๋ยวพอเราเป็น Rebel เนี่ยจะมีสกิลที่แบบเรียกเหรียญมาทีเดียวครบเลยใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะใช้สกิลเนี้ยครับเลเวล5เป็นทางผ่าน แล้วก็ตัวเหรียญสำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับ เวลาเราเรียกขึ้นมาเนี่ยตัวเราจะได้ attack เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยครับ อารมณ์แบบเดียวกับตัวลูกบอลของ Monk เลยครับ รวมถึงถ้าเกิดเดี๋ยวเซิร์ฟไทยเข้า Rebel เข้ามาแบบยังไม่ได้ปรับสกิลนะครับ เราก็ต้องใช้ตัวเหรียญในการใช้สกิล Round Trip ด้วย ถัดมานะครับ Gatling Fever อันนี้จะเป็นสกิล buff ครับ แล้วก็เป็นทางผ่านไปสู่ Round Trip ด้วย อันนี้ก็ต้องมาอัพอย่างน้อยเลเวล1เหมือนกัน แต่ว่าจริงๆเราอัพไป 10 เลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามีประโยชน์เหมือนกัน มันจะเป็น buff ประมาณว่าตัวเราเนี่ยจะได้ damage เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ตีเร็วขึ้นด้วย อย่างที่เลเวล10เนี่ยครับเพิ่มมาเยอะมาก damage บวก 120 แต่ว่าแลกมากับการที่ค่า Flee ของตัวเรานะครับจะลดลง รวมถึงเดินช้าด้วย แต่ว่าก็โอเคแหละครับ ถ้าเกิดสมมติเราเล่น Round Trip นะครับ แล้วถ้าเกิด damage เราไม่พอเนี่ย เราก็คือกด buff ตัวนี้ครับ แล้วก็วิ่งสกิลวิ่งสกิลไป ก็จริงๆสำหรับ job แรกเนี่ยจะมีใช้แค่นี้เลยครับ แต่เราจะมี point เหลือใช่ไหมครับ ก็ที่เหลือเนี่ยเราสามารถอัพตามใจเราได้เลย อย่างตัวนี้ Single Action ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็น Passive เพิ่มความแม่นยำในการโจมตี เพิ่ม Attack Speed ถัดมาตอนเปลี่ยน Rebel แล้วนะครับ ก็แน่นอนว่าสกิลแรกที่จะมาเอาใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเจ้า Round Trip ซึ่งตัว Round Trip เนี่ยก็สามารถเอาได้ง่ายมากเลยครับ ก็คือ6 skill point เนี่ยได้ตัวสกิลเลเวลเต็มแล้ว แล้วก็อีกสกิลหนึ่งนะครับ อยู่ซ้ายบนสุดเลย Lit Coin อันนี้ก็จะเป็นตัวที่บอกครับว่ากดทีเดียวเนี่ยเราเรียกเหรียญขึ้นมาครบเลยนะครับ โอเค ก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงถ้าเกิดใครอยากทำคลิปเรื่องไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่พูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.